ของหนุ่มหนองหานครับ สัมผัสแรกน้ำทะเลครับ
โอ้แสบขามากเลยอ่ะ
ไปเรื่อยๆพาลงไปลอยน้ำ พระเจ้ากับฟู่องลงอยู่คือจังกันอึ้งลอยเนี่ยน้ำนี่แหละ อ่ะ เอานี่ละ ฟูเลย
โอ้มันฮ้อน
ทำโยคะเลย อืม เขาถ่ายวิดีโอไว้แล้วเขาสิจับให้จับภาพแบบงานเปียๆเลยเออ นั่นแหละ นี่เหลียวเบิ่งฟ้าเลยเหลียวเบิ่งลาบเลย อ่า อืม ให้โยคะด้วยโยคะด้วย หาโยคะด้วยอืม ตั้งตัวขึ้นตั้งตัวขึ้นอึบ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  น้ำใสๆครับเพื่อนๆ
มีที่นี่ที่เดียวในโลกครับ
อืม ลงมาโค่นออกแล้วเห็นปะ
โคตรนอนกันแล้ว
อืมขึ้นไปท่าไม้แล้ว
อ๋อฮ้อนแล้ววะ
อืม ลอยด้วยเห็ดลอยน้ำด้วยลอยคือแม่งหนางามเคยเห็นปะ เขาถ่ายโอ้ไว้ได้ด้วยนี่อืม
ฮ้อนแล้ว
มันก็เป็นอย่างดอกมือเดียวน้องกับน้ำห้อนคือว่าน้ำเข้มพร้อมเนาะ
ว่ามันน้ำต้มเว้ย
<laughs> บอกพี่น้องเขาเพิ่นก็สิบ่แฮปปี้น้ำตัวน้องเขาถ่ายวิดีโอไว้ได้นี่ อืมน่ะผิวสิได้สวย เข้าไปทางนั้นลมมาบางก็เย็นอยู่ เกลือครับมาเบิ่ง ยังได้พ่อยตัวนี้ เพชรเพชรเพชรอิสราเอลตัวนี้ไปฝากพี่น้องเขา จนเป็นเกลือแล้วไปเอ้า จับขึ้นมาหลายก็นี่เดี๋ยวแขก เกลือครับเพื่อนๆ ใต้นี่บ่แม่นดินทรายครับเกลือล้วนๆครับมาเอาเกลือไปเด้อบัดนี้
ใส่เนื้อ
อืมเกลือไปมักเนื้อรสว่าท่านพงว่า <laughs> ทหารโกเลียมาเล่นน้ำคือกันครับเกลือล้วนๆเอาจับมาหอบขึ้นมาด้วยแขก มันพอมันเข้มมันทำเขาแช่น้ำเกลือไว้ตัวนี้เนาะ ครับ
โอ้ได้
หูแล้วครับสาเหตุที่มันเข้มครับ เกลือครับทั้งใต้ว่ามันหินบ่แมนครับนี่แหละครับเข้มสุดๆจนเห็นเกลือเลย ครับสมซื่อๆ ทะเล ทะเลเดดซีเนาะคำว่าเดดก็คือตายเนาะ
ทะเลมรณะ
อืม ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลแห่งความตายเนาะครับบ่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ มีแต่คน <laughs> ป่าบ่มีครับ
สามสิบหกองศาครับมื้อนี้
ความร้อนบ่
สามสิบหกองศา
ครับ ความร้อน เลิกลงไปเรื่อยๆผมก็โค่นก็สิถึก ละลายได้เข้าไปท่าไหม
ว้าสามสิบหกองศาอยู่ได้ไหนวะคน
ครับ เขามันขาวอยู่แล้วเนาะ บรรยากาศรอบๆ มากลางเว้นครับมันบ่แม่นยามมื้อแลงถ้าเป็นยามมื้อแลงนี่สิ คนสิหลายกว่านี้อยู่กลางเว้นเขาบ่ทันได้มากันให้ผมทางไกลก็เลยเดินทางมาแต่เช้า ตัวสิกลับก็สี่ทุ่มหมดแล้วครับ ครับนั่นเป็นกรุงล่ามครับ เมืองเก่าเป็นกำแพงเมืองด้วยครับนั่นบ่แม่นภูเขาด้วยครับกำแพงเมืองเก่าที่ถาถม ถูกทับถมด้วยทรายด้วยอย่างมาตะสี่พันปีนะครับ อายุ เบื้องหลัง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งภูเขาเหลียวเห็นญี่ปุ่นเป็น ประเทศจอร์แดนเนาะครับ ครับผม น้ำใสปิ้งเลย โอ้คงคือฟูดีแต่ว่า ลอยองค์ลงองค์ลงองค์ลงตอนนี้ ครับ นี่ละคุณสมบัติของเดดซี่ ครับผม นะครับที่ซี่อ่อนทั่วครับ ถ้าพี่น้องมาเบิง แอดสุวรรณศรีครับผม ติดตามเพจได้ เล่นเล่น
ทำไมมันลอยได้ครับ
ยุงไต่มันสิเย็นเยอะ ไกลๆก็นี่เย็น
ทำไมมันลอยล่ะครับ
bye bye ฝาก พี่น้องเข้าบัดนี้พง bye bye ก่อนเลย ครับผม bye bye ครับ คอยติดตามไปเรื่อยๆครับ